สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่ 7 พฤษภาคมพุ่งแรงมากรีบตัดสินใจเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ราคาทองคำประจำวันที่ 7 พฤษภาคมพุ่งขึ้น300 บาทเปรียบเทียบกับราคาปิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ 27,300 บาทตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา 9:32 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่ราคาบาทละ 26,700 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 26,800 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 26,226 บาท 80 สตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ 27,300 บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ 1,816 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ